เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เขาบอกว่าเร่งให้ทุเรียนสุกได้นะครับ ให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ให้ไปหยดใส่ที่ตัว ก้านมัน หรือจะเอาสำลี นะครับ จุ่มๆ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ นะครับจะใส่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอาสำลีนะครับ แปะไว้ให้มันชุ่ม อย่างนี้ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะได้ผลไหม อย่างที่เขาว่าจริงไหม รอดูพรุ่งนี้ เขาบอกวันเดียวเท่านั้นนะรู้ผลเลย ลองดูว่าพรุ่งนี้จะได้ผลจริงไหม นะครับ มาแปะไว้ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้เอามาไว้หลายวันแล้วมันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย เหมือนว่ามันจะไม่สุกเลย เดี๋ยวลองดูว่า อันนี้จะได้ผลไหมนะครับก็เอา อันนี้ถุงพลาสติกครอบแล้วเอา หนังยางมัดไว้นะครับ โอเคนะครับทำประมาณนี้นะ เอาสำลีชุบ เครื่องดื่มชูกำลัง ไปแปะไว้บนขั้วของมันที่ปาดออกไปหน่อยนึง แล้วก็หาอะไรจิ้ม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 ให้มันซึมเข้าไปง่าย นิดนึง แล้วก็สำลีชุบ วางแปะลงไปแล้วก็เอาถุงพลาสติกหนังยางมัดไว้อย่างนี้ เราดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าเป็นไงจะได้กินหรือเปล่า ตัวนี้รอมา 4-5 วันแล้ว ก็ยัง ไม่มีทีท่าว่ามันจะสุกเลยนะครับยังไงเดี๋ยวมาดูว่าวันพรุ่งนี้จะใช้ได้ไหม